อีหนูอิ่มหรือยังคะมัวแต่ดูโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ เนี่ยน่ะนะ กับข้าวอันนี้เหลือชิ้นเดียวเหรอ พี่น้องมาเบิ่งเด้อลูกหลาน ป้า เบิ่งนะกินข้าวแล้วก็ยังเล่นอยู่เนี่ยไปทำผมได้แล้ว เบิ่งเด้อ กับข้าวร้านนั้นเป็นทอดไก่ เอาจะกินผลไม้อีกเอากินอ้าม ยังไม่อิ่มก็กินแล้วอย่าลืมกระปุกข้าวหนูนะเนี่ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ได้ เบยเว้าให้ ก็เว้าเหงก็บ่ได้เว้าเหงก็เครียด ต้องคอยเว้าคอยๆ <laughs> อันนี้ไม่กินแล้วใช่ไหมไอ้เนี่ย
ฮะ ยังคุก
จะเอาอีกเอาหนูแกะเป็นไหมล่ะ เขาเรียกอะไรนะ
มังคุด
มังคุด อันนี้กับข้าวใหญ่ <laughs> กับข้าวใหญ่ก็จะมีซ้ำนี้นะเดี๋ยวจ้ามื้อนี้นะ กับข้าวใหญ่มีน้ำเจียวโอ้มันเน่าไม่เป็นตะกินนะลูก กับข้าวใหญ่ก็มีน้ำเจียว เจียวบักพริกดิบก็ว่าโตนึ่งบักนามกับนึ่งบักกระโดมเด้อค่ะ <laughs> นึ่งบักนามบักกระโดม กับข้าวล้านกระทอดไก่
แม่แกะให้หน่อยหนูแกะได้แค่นี้
เอาแกะ ใครบอกให้แกะแบบนี้ล่ะ หนูจะกินอีกเหรอ มันเน่าแล้วมั้ง แล้วไปล้างมือนะไปล้างมือนะ เสร็จแล้วไปล้างมือแล้วไปทำผมได้แล้ว แม่รอแล้วมั้ง เอา กินเลยค่ะเนี่ย อ้ำ ผู้อายชอบกินเตง แตงกวา ผู้น้องชอบกินผลไม้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมได้สิ
ฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมได้ อุ้ย <laughs> เพื่อนนะมั้ง เพื่อนไหม เอาไปทิ้งขยะไป เอาพูดเป็นยูทูบเบอร์สิ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมนะ เอาล้างมือ จะได้ไปถักเปียผม เช็ดมือด้วยนะผ้าเช็ดมือแขวนไว้ค่ะ นั่น ไปแม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้วไม่ต้องกินแล้วกินอิ่มแล้วไป
แม่ขอกินน้ำ
น่ะแม่เรียกไปทำผมแล้ว
ขอกินน้ำก่อน
เอาน้ำตรงนี้หมดแล้วเหรอน้ำที่ยายใส่แก้วไว้ให้อ่ะ
แล้ว
ไป เอากระปุกข้าวไปเตรียมไว้พร้อมเดี๋ยวมันจะลืม ต่อไปก็อีเป็นยายก็จะกินข้าว ยายก็อีกินข้าวมาเนี่ย ด้านอิ่มแล้ววะ ไปเบิดหน้าที่ยายแล้วไปถักผมไปทำเปียผมเลยเด้อ ไม่นี่ยายก็อีกินข้าวกับเจียว <laughs> มื้อนี้บ่มีเก่ง มาเด้อพี่น้องมากิน ข้าว จำเจียว มะกระโดม <laughs> มะกระโดมมังน้ำ เดี๋ยววันนี้ก็อีลงมือกินก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ ข้อกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อค่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า